ขอต้อนรับสู่ช่วงฮิตติดกระแสนะครับ ซึ่งช่วงนี้สนับสนุนโดย D-Skin Perfect Plus นะครับ นิสัยแย่แก้ยากหากหน้าแย่แก้ด้วย D-Skin เลยครับ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษของ D-Skin นะครับ ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ อยากผิวสวยหน้าใสนะครับ โดยที่ไม่ต้องเลเซอร์ รับโปรโมชั่นพิเศษติดต่อหมอกอล์ฟได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ข้างหน้านี้เลยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับฮิตติดกระแสของเรานะครับ ก็ต้องขอต้อนรับนะครับ พี่เหมียวนะครับนพรัตน์บัวคำนะครับ สวัสดีครับพี่เหมียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
อ่านี่คือเรื่อง
ครับ
ะ
ราวของธัญพืชมงคลเพื่อเสริมบารมีนะครับอ่าที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับพี่เหมียวลองอ่าอธิบายสิครับมันคืออะไรยังไงฮะเนี่ย
ค่ะ อาเราเห็นความสวยงามของธัญพืชกันข้างหน้าเลยนะคะ
ครับผม
มีหลากหลายสีมาก ความหมายของคนไทยของเรานะคะ ความหมายคือข้าวสารไม่หมดหม้อเจริญรุ่งเรืองงอกงามกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ ความหมายเหล่านี้เนี่ยคนไทยมีอยู่คู่บ้าน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในแนวของ เอ่อของมงคลแล้วหรือว่าของบริโภคแล้ว
อืม
ธัญพืชเป็นของมงคลที่เรานำมาบริโภคได้แล้วมีความหมายดีๆด้วยนะคะ ลองถามคุณหมอดูนะคะอ่า
อ่า
ในเรื่องของ อ่า การบริโภคนะคะ
แล้วอย่างแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับนี่ที่มีแบบอันนี้มีเรื่องของเอ่อกระสอบ
ค่ะ
เป็นกระสอบ
ข้าวสารอันนี้เป็นจานเป็นเอ่อตีนเป็ดอันนี้มีความหมายไหมครับแต่ละแพ็กเกจ
มีความหมายค่ะ มีความหมายเยอะแยะมากมายเลย คนไทยนะคะจะมีความเชื่อในเรื่องของสีสันของธัญพืชซึ่งเวลาเราจะนำไปขึ้นไปบนบ้านเนี่ย
อืม
ความหมายคือข้าวสารไม่หมดหม้อเจริญรุ่งเรืองงอกงาม
ครับ
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะกับสีไหน
อืม
อืม
ความหมายต่างๆงั้นลองให้คุณหมอลองสัมผัสสีสักสีหนึ่งนะคะ
อ่า
เราจะได้มาดูกันว่าสีไหนใช่ค่ะ
อ๋อมันสามารถทำนายได้ด้วย
อ่าครูเต้ยครู
ใช่
อ๋อ
เต้ยลองลองสัมผัสดูว่าจะได้
ดรลองดูลองดูนะคะ
คือสัมผัสอันไหน
ธัญพืชสีไหน
อันไหนก็ได้เลยค่ะ
เลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ขอเป็น
อ่า
งั้นผมผมชอบกระสอบอันนี้มันดูใหญ่
สีหนึ่ง อ่ากระสอบดู
อ่า
ดีแล้วผม
นะคะ
ลองสัมผัสครับ
ชอบชอบกินข้าวกล้องตรงนี้
โอ้ใช้เงินเก่งมากเลยค่ะ
อ่าจริงป่ะครับ
จริงค่ะ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ
<chuckles> โอ้
เออ
เออ
ขอบคุณครับ
นะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูงมากเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยน
อืม
แต่ข้อเสียนิดนึงนะคะ เป็นคนค่อนข้างตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์
อื
รักจริงเกลียดจริงนะคะ
ว้าว โอ้
ถ้าเกิดใคร
ย
ม
จะเป็นสาวน้อยในดวงใจของ เอ่อ น้องเต้ยนะคะอ่า
อ่า
<chuckles> ครับ
ต้องทำไงครับ
นะคะต้องทำยังไงนะ ต้องเป็นคนที่อดทนมากๆ
อดทน อ๋อ
อ๋อ
เลย
ดูนะครับต้องอดทน
ต้องประมาณว่า
นะคะต้องอดทนเป็นสีทน
นะครับต้องอดทน
แบกอิฐแบกปูนอะไรอย่างนี้เนาะ
ได้ นะ โอ้ย
<chuckles> โอ้ยขนาดนั้นเลย
แรง
ไม่
ขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะให้ลองทำนายนะครับอ่า
ค่ะ
อืมครับสามารถโฟนอินเข้ามาได้ร่วมสนุกกัน
เราลอง โฟนอินเข้ามาอ่า
ได้เลยค่ะ
ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ถึงห้าเหมือนเดิมนะครับ
ครับถามพี่เหมียวกลับไปก่อนว่าแนวคิดที่จะเอาพวกธัญพืชเนี่ยมาทำนายนี่มาจากไหนครับ
อืม
อ๋อ มาจากความหมายของคนโบราณโบราณของเราสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะเป็น
ครับ
otop จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยมีมาช้านานเราอยากจะดึงเขาขึ้นมานะคะ
อ๋อครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้หลงลืมธัญพืชของเราเลยเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเป็นเราเป็นเมืองเกษตร นะคะ ตั้งไว้ในบ้านเรามองแล้วสวยงาม แต่จริงๆมีความหมายลึกๆอีกเยอะแยะมากมาย เช่น กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเจริญรุ่งเรืองงอกงาม
อืม
ไปถวายบนหิ้งพระ พระพิฆเนศเทพทุกพระองค์ได้หมด เขาเรียกว่าอาหารมังสวิรัติ เราเห็นแล้วไหมคะ
อืม
ความหมายเยอะแยะมากมาย อย่าลืมอุดหนุนหนูตอกถังข้าวสารธัญพืชมงคลนะคะ รวมถึง เอ่อ นำไปบริโภคนะคะ ให้เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราด้วย
เนี่ยอย่างถั่วแดงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตามหลักของการแพทย์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าช่วยบรรเทาอาการปวดข้อบำรุงเรื่องของเอ่อปรับสภาพเลือด
ค่ะ
ปรับเรื่องอาการปวดรอบเดือนผิดปกตินะครับ หรือว่าอย่างที่เราเห็นไอ้ถั่วเหลืองอีก
อืมครับ
ครูเต้ยบิโอล่าไงถั่วเหลืองเนี่ยนะครับก็ช่วยเรื่อง
อ่าสำหรับผู้หญิงเลยดีเลย
สำหรับผู้หญิงฮอร์โมนด้วยนะครับอ่าถั่วเขียวก็จะช่วยในเรื่องของขับปัสสาวะด้วยนะครับอุ้ยหลายอย่างเลยธัญพืชมีประโยชน์มากมาย
ใช่ อืม
แต่ตอนนี้มีสายรอแล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ อ่าโฟนอินกันเข้ามานะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
นิดค่ะ
คุณนิดนะครับ คุณนิดได้เห็นธัญพืชของเราไหม
เห็นค่ะ
ครับ ถ้าคุณนิดเห็นภาพเนี่ยอ่าสมมุติว่าเอาสักสักถาดหนึ่งก่อน
อ่ะเซิร์ฟสักสีหนึ่งรบกวน
อ่
สักสีหนึ่งอ่ะ
นิดนึงนะคะ
าลองเลือก
เอาเอาสักให้
ลองเลือกสีดูนะ
ดู
ให้ให้กล้องซูมมาที่ถาดไหนดีครับ
คะ ท่านไหนก็ได้ค่ะท่านนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าถาดนี้ละกันอ่ะซูมมาที่อันนี้นะครับ กล้องซูมมายกมานะครับ
อ่าลองยกยกขึ้นดูก็ได้
แล้วคุณนิดลองเลือกอ่ะหมุนให้รอบนะคุณเต้ยคุณนิดจะเลือกว่าตัวเองจะสัมผัสสีไหนก่อนครับ
อ่ามันจะมีหลายอันเลย
สีแดงค่ะ
อ่าข้างบนนี่เลยเนาะ
สีแดงคือถั่วแดงใช่ไหมฮะ
อ่าขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะสีแดงเนี่ยจะมีความหมายเรื่องความสุขนะคะ
ครับผม
สีแดงคือความสุข แต่เป็นคนที่จัดว่าเป็นคนใจดี เขาเรียกความสงสารเป็นรากฐานแห่งความซวย
อืม
ทำคุณกับคนไม่ขึ้น อ๋อ ฟังดูแล้วน่าตกใจแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องอ่านนะคะ
ตกใจนิดนึง อืม
เราเป็นเมืองพุทธจริงๆอ่ะเรา
ครับ
อ่า
ควรจะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรมาก เวลาเราทำคุณกับคนแล้วไม่ได้ดั่งใจนะคะ พี่เหมียวก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแต่โชคดีจากการที่คุณทำบุญด้วยจิตใจที่เป็นคนคนดีคนหนึ่งนะคะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเรามีการแจกด้วยนะคะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามีของที่ระลึกนะครับ เป็นธัญพืชมงคลเนี่ยให้คุณนิดด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ให้เรียบร้อยกับทางหลังไมค์ด้วยนะครับ เอาไปบูชาที่บ้านได้นะจ๊ะ
อ่าขอบคุณนะครับคุณนี้
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับผมแล้วเขาเชื่อกันว่านะครับมีธัญพืชติดบ้านเนี่ยอย่างคนโบราณที่พี่เหมียวบอกเนี่ยนะครับหรือว่าอย่างคนจีนเขาก็บอกมีไข่มีส้มติดบ้านเนี่ยจะทำให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย จริงไหมครับ
อ่าเป็นความเชื่อค่ะ แต่ว่าเท่าที่สัมผัสมาก็จริงนะคะ เพราะว่าจริงๆคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนำไว้ตั้งไว้ในบ้านบูชาพระ
ครับ
ก็ได้ความหมายดีๆ ก็คือเราก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ข้าวสารก็ไม่เคยกินกันหมด ปลูกอะไรก็คือเจริญงอกงาม
อืม
เพราะเราเป็นเมืองเกษตร
ใช
เรามีความเชื่อมาช้านาน
่
ก็อยากให้ความเชื่อนี้คงอยู่นานๆนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งไม่ว่าคุณหมอเองหรือว่าน้องเขาเองเนี่ย
อืม
เมื่อเอ่อบอกความหมายแล้วก็บอกประโยชน์เยอะแยะมากมายของธัญพืช ก็อย่าลืมหันมารับประทานธัญพืชของเรากันดูนะคะ
คือปัญหามัน
อันนี้คือ
ปัญหามันมีเออไปไปตั้งนี่
เวลาไปตั้งนี่คือตั้งที่ไหนยังไง
ตั้งไว้บนหิ้งพระ
ตั้งอะไรยังไงที่ไหน
อ๋อได้ที่หิ้งพระ
อ่าตั้งไว้บนหิ้งพระ พระพิฆเนศเทพทุกพระองค์ตั้งไว้บนหิ้งพระ
ครับผม
แล้วอย่าลืมขอพรจากท่านด้วย เช่น ถ้าเกิดตั้งบนหิ้งพระ นะโมสามจบก่อนนะคะ
อืม
อาราธนาท่านนิดนึงนะคะ แล้วก็ถวายธัญพืชไปเลย อยู่ได้นาน สามถึงห้า ปี ของเรานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องการพังนะคะ
อืม
จับตากแดดครั้งหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อ ให้เขาเนี่ยได้รับแสงแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคนิดนึง
พี่เหมียวบอกว่าถ้าเกิดหลุดพังเนี่ยพี่เหมียวเอาให้เอามาเปลี่ยนได้เลยนะ
ได้เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนทิ้งไปเลยแล้วเดินมาบอกพี่เหมียวว่าพี่มันพังรับฟรีได้เลย
อ่า อ่า
ของเรานะคะหาซื้อได้ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
อืม
ครับ
เหมียวจะอยู่อาทิตย์ที่สี่อาทิตย์ที่หนึ่งนะคะอยู่มานานมากแล้วแล้วก็จะมีออกงานที่งานเมกะวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อย่าลืมกันนะคะไปเที่ยวกันดู
ไปบางนาได้
ค่ะมีร้อยแปดแบบนะคะนอกจากได้ความหมายธัญพืชแล้วก็ยังได้ความสุขใจต่างๆด้วยนะคะมีของมงคลคู่บ้านด้วย
คือบางคนอ่ะกะจะเอาธัญพืชไปถวายเทพอย่างอย่างเช่นที่บ้านผมเนี่ยนะครับคือจะเอา
ค่ะ
อืม
ไปถวายพระพิฆเนศนะครับหรือถวายเอ่อพระบูชาอย่างอื่นเนี่ยแล้วปรากฏว่าพอเราถวายของสดๆจริงๆเนี่ยนะครับมีตัวแมลงทองทองมันขึ้น
อืม
อ่าหายห่วงได้เลยค่ะส่วนผสมตัวนี้ของเรานะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะการที่อยู่ได้นานหนึ่งก็มีเปลือกสะเดาเคลือบอยู่ในนี้เรียบร้อยผสมไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อื
ฉะนั้นเปลือกสะเดาเนี่ยจะต่อต้านเอ่อพวกเอ่อวัชพืชต่างๆหรือพวก
ม
อืม
มดแมลงนะคะเขาจะไม่ชอบกลิ่นและไม่ชอบรสชาติของเขาที่ขมฉะนั้นเขาจะอยู่ได้นานขออย่างเดียวนะคะขอลูกค้าปีละหนึ่งครั้งจับตากแดดบ้างนะคะ
อืม ครับครับ
จ้าใช่เพราะเพื่อไม่ให้ความชื้นมันเข้าไปทำลายเอ่อตัวที่เคลือบอยู่
ครับ อ๋ออ่ามีสายโฟนอินอีกแล้วนะครับอ่าสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
เขียวหวานค่ะ
คุณเขียวหวานนะครับได้เห็นธัญพืชของเราเนาะ
อ่าสวัสดีครับ
เห็นแล้วค่ะ
อ่าคุณเขียวหวานลองดูครับว่าถ้าเกิดให้เลือกสีต่างๆอ่าครับผม
อ่าลอง
อ่ะเมื่อกี้เราชูเป็นถ้วยไปแล้ว
อ่าอันนี้ละกัน
อ่า
เป็นกระสอบบ้างนะคะอ่า
เป็นกระสอบนะครับมีสีเยอะแยะเลย
มีสาคูเขียวนะคะมีข้าวเหนียวดำมีข้าวสารมีถั่วเหลือง
แล้วก็มีถั่วแดง
ค่ะแล้วก็ถั่วแดง
เลือกอะไรดีครับ
คุณเขียวหวานเลือกอะไรดีคะ
ข้าวสารดีกว่ามั้งคะ
ข้าวสารเป็นคนใจบุญค่ะ
ข้าวสาร
อืม
คนที่เลือกข้าวสารนะคะบ้านปลายชีวิตจะเข้าสู่ธรรมะรักสงบ
ข้าวสารด้านหน้าอ่า
ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะและที่สำคัญเป็นคนขวานผ่าซากปากกับใจตรงกันด้วยรักความยุติธรรมไม่เอาเปรียบคนอื่นจริงไหมคะ
จริงไหมครับ
เงียบไป
อ่า
เงียบไปตกใจยังอึ้งอยู่ยังอึ้งอยู่คุณเขียวหวานหายไปเลยยังอึ้งอยู่
จริงไหมครับคุณเขียวคุณเขียวหวาน
จริงจริงเป็นบางส่วน
นะคะ
จริง
นะคะ
ค่ะใช่ไว้เราเจอกันที่ที่เมกาดีกว่านะคะก็จะได้
บางส่วนอะไรโอเค
อืม
ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
โอเคครับขอบคุณคุณเขียวหวานนะครับแล้วเดี๋ยวมีที่ของที่ระลึกให้คุณเขียวหวานด้วย
ค่ะ ค่ะใช่เป็นถ้วยนะคะค่ะ
นะครับไว้บูชาไว้บูชานะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอ่ะถามต่อครับแล้วเราต้องบูชาวันละกี่ครั้ง
ครั้งเดียวก่อนตั้งค่ะอยู่ได้นาน สามถึงห้า ปี
อ๋อ
เราไม่ต้องเป็นของถวายเป็นของคือถวายแล้วถวายเลยไม่ต้องมาถวายซ้ำแล้วค่ะ
ครับ อืม อ๋อไม่ต้องแบบทุกวันพระนี่ต้องมาสวดมนต์ใหม่หรืออะไรยังไงไหมครับ
ไม่ค่ะ ถวายครั้งเดียวอยู่ได้นานเลยไม่ต้องถวายซ้ำ
อืม
นะคะเหมือนกับการเราถวายข้าวพระเนี่ยแหละเพียงแต่แตกต่างกันก็คือของสดเนี่ยเราต้องทิ้ง
อืม ครับ อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นของแห้งจะอยู่ได้นานประหยัดเงินไปด้วยนะคะเราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
อ๋อ
แล้วเราก็ได้ความหมายที่ของจริงจริงๆเลยเนี่ยค่ะที่ไปถวาย
อืมครับ อืมแล้วเกี่ยวไหมครับว่าบางอันเนี่ยเราต้องถวายเป็นคู่ๆบางอันเอาไปอันเดียว
อ่าเป็นบางอย่าง เอ่อมีร้อยแปดแบบเลยค่ะของเรามีร้อยแปดแบบเยอะมากซึ่งไม่สามารถจะนำเสนอได้หมดยังไงเราไปเจอกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ๆอืม
อ่าเจ็ดแปดนี่เมย์ก็อยู่นะคะอาทิตย์ที่สี่อาทิตย์หนึ่งรวมถึงวันพ่อด้วย
อ่านะครับ
ยินดีต้อนรับเลยนะคะถ้ามาจากรายการนี้ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับเดี๋ยวเราก็มีเบอร์ติดต่อของพี่เหมียวด้วยนะครับอ่าเบอร์ติดต่อก็
นะคะ ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า หนึ่ง สาม สาม เก้า นะครับใช่ไหมถูกต้องนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเรื่องของธัญพืชมงคลหรือสอบถามเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ความมงคลของแต่ละอย่างของธัญพืชติดต่อพี่เหมียวได้นะครับ
อืมคราวนี้ผมเริ่มสนใจตรงนี้นิดหนึ่งครับว่ามันจะมีภาชนะที่บรรจุธัญพืชเนาะที่เป็นลักษณะต่างๆมีความหมายยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นตีนเป็ดหรือสัตบันดังในตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
อืม
อืม
ของเรานะคะ เราก็จะนำเอ่อเป็นเปลือกเป็นเป็นเปลือกไม้ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วอยู่บนต้นตกมาก็เราก็ทิ้ง
ครับ
เรา
อืม
ครับ
ก็จะเก็บเก็บมาใช้นะคะเขาเรียกว่าใช้ประโยชน์กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ใช้ประโยชน์กับของที่ไม่มีประโยชน์แล้ว
อ
นะคะเห็นไหื
อืม
ม
มคะเราเรารีไซเคิลกลับมาใช้ได้แล้วได้ความหมายดีๆใช่
ไม่ให้ทิ้งโดยเสียของไปเนาะ
อืม
นะคะ แล้วออกมาสวยงามด้วย
แล้วอันนี้อันนี้
แล้วมันมีความหมายพิเศษยังไงไหมครับ
มีความหมายพิเศษก็คืออันนี้เอาไว้โยนเสี่ยงทายในสิ่งที่เราอยากรู้จริงๆแล้วธัญพืชเนี่ยงานแรกนางขวัญเราก็เห็นจะใช้ธัญพืชในการ
เออๆๆ ครับ ครับ
อา
เสี่ยงทาย อันนี้เราก็จะใช้โยน ถ้าตั้งคือใช่ล้มคือไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะ
โยนลงไปในน้ำด้วยครับ
อ๋อโยนลงไปบนพื้นที่เราบนบนที่ที่สูงๆเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ อืม ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวพังเลยค่ะ ของเราแข็งแรงมาก
อา ลอง ลอง
ปลา
อืม
ลองดูได้ไหมครับ?
กระจกตู้อันนี้ได้เหรอคะ
<laughs> กระจกเอ่อ
ได้ครับอ๋ออา
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม
อาอ๋อมัน
นี่อันนี้
คะปลาก็ไม่แตกเห็นไหมคะ
ล้ม
อ๋อ
อ่าตั้ง
<chuckles>
อา
ได้นะคะ พอดีเป็นกระจกนะคะ
อ๋อโอ้แข็งแรงเหมือนกัน
เห็นไหมของคุณภาพมาตรฐานนะ
แข็งแรงมาก
อ๋อผมนึกว่ามันจะหลุดง่ายนะ
ครับ แต่อันนี้ไม่ต้องอันอัน
แบบนี้แบบเดียวนะคะนี่ไม่ได้
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องโยนนะครับ
<laughs> อันนี้เป็นถ้วย
อันนี้เป็นถ้วยนะ
จะบอก
อ่าและ
โยนไม่
อยู่ว่าอันนี้เป็นถ้วย
อันนี้เป็นถ้วยเป็นยังไงครับ
อ่า เป็นถ้วยนะคะ ความหมายของถ้วยตาไก่คนโบราณจะเชื่อว่า
ครับ
อืม
ไก่ตื่นก่อนพระอาทิตย์ เพราะไก่เป็นสัตว์ขยัน
อืม
มีความหมายว่า เอ่อ หากินเก่ง หากินคล่องและยิ่งอยู่บนถ้วยนะคะ
ครับ
เงินเต็มถ้วยเต็มชาม ธัญพืชเต็มถ้วยเต็มชาม กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด อุ๊ย ความหมายเยอะแยะมากมายเลย
มะพร้าว
นอกจากทานได้บูชาได้แล้ว
มะพร้าว
ก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขใจด้วยนะคะ
อืม
เมื่อมีของมงคลของคนไทยเนี่ยอยู่ในบ้าน
อ๋อ เนี่ย อันเนี้ยเป็นไก่ขยันอดทนเนี่ยเหมาะกับครูเต้ยเลย
อ่
อืม
แอ ครูเต้ยต้อง
า
ผมเป็นคนตื่นเช้าใช่
<chuckles> ตื่นเช้าใช่
ใช่
ใช่
ไหม?
ขยันค่ะ
แต่ผมเนี่ยสนใจอันนี้มากเลยผมดูแล้วมัน
ขยัน
ครับผม
สวยงามที่สุดเลย
อ่ากะลามะพร้าวนะคะ
อืม
ความหมายของเขาแก่ง่ายตายยากอายุยืน
อ
อุ๊ยตาย
หายง่วงแล้วเห็นไหมคะ
า
<chuckles>
พอฟังแล้วหายง่วงเลย
<laughs>
จุกต้องหลุดเองนะคะ ห้ามตัด
อา
และที่สำคัญใช่
อ๋อ
เป็นกะลามะพร้าวแก่ตายคาต้นความหมายแก่ง่ายตายยากอายุยืนประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นที่หนึ่ง
ครับ
เป็นอ่าสินค้าที่โดดเด่นของเรามากเลยขายดีมากเลยนะคะกะลามะพร้าวกะลามะพร้าวของคนสมัยโบราณโบราณใช้ในเรื่องของตักข้าว
อืม
ใส่ภาชนะ
อะฮะ
ใส่อาหาร ใส่อะไรเยอะแยะมากมาย ถวายพระด้วย แล้วก็ใช้ในครัวเรือนด้วย สมัยก่อนเราไม่มีถ้วยไม่มีชาม
อ๋อ
นะคะ เราอย่าหลงลืมกันเนาะ อันนี้เป็นของน่ารักเห็นไหมคะพอมาใส่เอ่อธัญพืชแล้วดูมีมูลค่าขึ้นมาเลย สวยงามขึ้นมาเลย
อืม
แต่ก็จะเห็นว่าในแต่ละ
นะคะ
เอ่อ ภาชนะที่บรรจุเนี่ย ธัญพืชทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า แบบนี้ก็คือเหมือนกับลูกค้าก็เลือกได้ ร้อยแปด แบบคือลูกค้าชอบแบบไหนก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เขาเกี่ยวข้องกันด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ หลาย ๆเรื่อง
เหมือน
เช่น อาจอาจจะที่ตั้งด้วย หรือว่าเอ่ออยากให้เป็นแนวนี้เหมาะกับบ้านเหมาะกับสีบ้านมีหลายแบบ
ครับ
อืม
มากเลย
อืม
จริง ๆ แล้วพูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดเลย ความหมายของธัญพืชด้วยภาชนะด้วย ยังไงอย่าลืมไปเที่ยวกันตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็จะได้ความหมายที่ครบ แล้วก็ได้เจอกับตัวของเหมียวเองเลย แล้วจะได้คุยกันเลยนะคะ แล้วจะได้รู้กันอ่าใช่โดยตรงมันก็จะได้ชัดเจนมากขึ้น
ให้สอบถามได้โดยตรงเลยว่า อาว่าเราเป็นอย่างงี้จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เราเลือกธัญพืชนี้ ถ้าเกิดสมมุติเราเลือกแล้วได้แบบสมมุติ อย่างสมมุติ อย่างของครูเต้ยเนี่ยครับเลือกแล้วได้แบบว่าใช้เงินเก่ง
อืม
อย่างนี้เรามีวิธีแก้ไหมครับ
อาใช่สิครับ
อ๋อก็ต้องประหยัดนะคะ
อ๋อ
หรือไม่ก็เอาพี่เหมียวเข้าไปอยู่ในบ้าน
อา
โอ้
ดูแลช่วยดูแลเอานั้นนะ
ย พี่เหมียวจ่ายแทนให้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอามา
<laughs> เอาอย่างงั้นเลย
ไม่ใช่ นะ
อืมจริง
นะคะ
ๆ คืออาจจะต้องแบบไปเจอพี่เหมียวเนาะ
อืม ใช
แล้วก็ไป่ปรึกษาว่าของเราเหมาะสมกับอะไรด้วยนิสัย
ค่ะ
ครับ
ของเราเนาะ
แต่ของเรานะคะจะเป็นในเรื่องธรรมะโดยตรงไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะต้อง
อืม
อืม
เน้นกับลูกค้าก่อนเป็นความสบายใจเมื่อเราได้คุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อืม อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าหลงลืมนะคะอย่าลืมบริโภคด้วยเนี่ยของดีของเราทั้งนั้นเลยเมืองไทยเรามีความอุดมสมบูรณ์เยอะแยะมากมายที่ให้เราค้นหาเมื่อเราพบแล้วว่าเป็นสิ่งดีๆเหมาะกับสุขภาพของเรานอกจาก
อ๋อ
อืม
มาหาคุณเอ่อหา
หาคุณหมอกอล์ฟแล้วนะครับ
คุณหมอแล้วคุณหมอกอฟแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะไปแวะไปหาพี่เหมียวด้วยนะคะได้สองแบบเลยได้ทั้งเรื่องสุขภาพด้วยได้ทั้งความรู้ในเรื่องของความโบราณโบราณด้วยนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มารายการนี้ก็ยังอยากบอกเลยว่าทุกคนจะได้ไม่หลงลืมความหมายของธัญพืชของเรานะคะเมืองไทยเรามีอะไรน่าอยู่น่าดูน่ากินอีกเยอะเลย
ครับ ตามหลักของพระองค์เลยนะครับของในหลวงของเรานะครับเกษตรพอเพียงนะครับแล้วก็เกษตรผสมผสานและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการผสมผสานเรื่องของธัญพืชนะครับเป็นไอ่เดียที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยให้คนไทยเนี่ยนะครับมีมีรายได้ด้วยนะครับเป็น
ใช่ค่ะใช่เลยใช่เลย ใช มีรายได้
otop ของจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากพี่เหมียวมากเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เหมียวด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการฮิตติดหมอซีซั่นสองครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับก็ช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาฮิตติดใจกันครับ